สวัสดีก่อนทำไมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอินจะไปไหนคะ
จะไปปั่นจักรยานเล่น
ปั่นจักรยานเล่น ฝนตกหลายมือค่ะบ่ได้พาหลานหน่อยมาเลาะนะคะเพิ่งจะหายตกค่ะ ฝนมีมือนี่ก็เมื่อวานค่ะบ่ตก วันนี้เป็นวันอะไรคะ
วัน
วันนี้เป็นวันอะไรบอกเพื่อนๆหน่อย
วันพฤหัสบดี
อุ้ยไปโรงเรียนวันแรกจะวันพฤหัสยังไงนักเรียน
พฤหัส
<coughs> วันนี้เป็นวันจันทร์บอกเพื่อนๆหน่อยอย่าอย่าอย่ามั่ว
วันจันทร์วันนี้วันจันทร์สีเหลือง
นี่วันจันทร์สีเหลืองค่ะ น้องอินจะไปเที่ยวใช่ไหมปั่นจักรยานใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋ออ่ะอ่ะปั่นให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะอ่ะไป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  <coughs> ดูที่ตาดิดทำอะไรตาดิดทำอะไรเอ่ยพาหลานหน่อยเลาะเล่นนะคะเด้อคำแล้วตะเวนอ่อนคือสิเป็นหัวล่มวีวีพี่น้องว่ามันสิออกหนาวหรอบ่ว่าบ่ท่านออกพรรษาเดี๋ยวบ่ท่านหนาวนะตะเกามาเบิ่งเบเบ้น้อยเนี่ยนี่เห็นบ่นี่โอ้เบเบ้น้อยกินหญ้าข้างทางเบเบ้ตาเพิ่นโอ้เพิ่นสิสุมหยังเนาะพ่อตาเนาะพ่อตาเฮ็ดหยังเนาะโอ้บ่ดูนกไปแล้วนกไปแล้ว
มามา
พ่อตาทำอะไรนั่นพ่อตา
มาทำความสะอาดสวนบัว
โอ้ยจะมันขยันเนาะพ่อตาเนาะทำความสะอาดสวนบัวพระสันเพิ่นว่า
บัว บัวมันหกโพด
โอ้ควนกลุ่มควนกลุ่มพี่น้อง
อืม
นี่แหละค่ะ บรรยากาศบ้านยายค่ะ แดดลมลมตกแล้วเนาะค่ะเนาะ
ชีวิตเข้าหน้าก็ยังที่ละเอ้ย
นี่เช้าหน้าบงพ่อใหญ่แล้วทำความสะอาดโอ้ยขยันแต่พ่อใหญ่คือสิตกได้ตาเบิ่งฝนแล้วหรือจังได
งานอยู่คืออยู่แล้ว
คืออยู่แม่นบ่
เพราะว่าพายุมันเข้าอีก
โอ้พายุเข้าอีก โอ้สร้างว่าเถอะเนาะหั่น
พี่กับพี่น้องเอ้ยแห้งกันเป็นสวมาเท่าไหร่แห้งความอยากได้แห้งหลายมันเป็นที่ละ
ผู้สูงวัยเด้อค่ะ พี่น้องสวนี่ว่ามันว่าเป็นว่าเป็นสวแน่นั่นเด้อค่ะ
เออผมได้ เห็นหยังมีแต่แนวดีเบิดบ่มีแนว
ผู้ผู้สูงวัยค่ะ เป็นผู้สูงวัยนะคะสวพ่อตาแล้วเป็นผู้สูงวัย
เห็นกระดูกไก่อยู่ข้างทางก็เป็นแนวดีเบิ
เอ้
ด
ยกะจี้เพิ่นบ่อยากได้บ่ตา
อืมก็จี้กันโอ้ย
โอ้ยเห็นว่า
เห็นพระเจ้าเฮ็ดว่าเฮ็ดเฮ็ดหยังเหมือนว่า
อืมเบิ่งร้านหน่อยพุ่น
แม่นบ่อย่างนี้
ยินดีก็อยากเลาะเสร็จตัวพุ่นมึง
ปวดหญ้าไหมหิวน้ำบ่
อยู่น้ำกับพกมาผลเบิ่งรองเท้าเนี่ยผลเบิ่ง้รองเท้าเนี่ย
นี่โอ ยพ่อการพ่อการไม่ใช่พ่อการ
พ่อพ่อไปใส่พ่อบอกตาเนี่ย
พ่อการไปตัดหญ้าบ่
เอาพ่อตามาตาหับหลานโรงเรียนมาหันไป ไปเอารถออกไปจะไปยังก็อ้วยมาละหลานเห็นส่วนรถไวๆอยู่
โอ้ วันเพิ่นตัดไว้แล้วนี่บ่
ว่าเพิ่นตัดไว้ทงหน้าเลยเด้
โอ้ยไหนๆก็บ่เอาเพิ่นอันมักไว้หลายอยู่มองนี่ก็บ่นแกนแน่แล้วบ่นี่
สิบางเนี่ยละเด้ตา
เดี๋ยวแน่เข้าไปในหัน
อืมสิบางแน่อยู่เพราะว่า
กลับมานี่มันมีน้ำอยู่
เออ
แม่จ๋าว่า
นี่มันเขาหน้าเตี้ยเขาอีเตี้ยพี่น้อง
เขาพันอีเตี้ยบ่นี่โอ้หนูก็ว่าอยู่ครับ
นะ อีเตี้ยแปลงเพศแล้วนะ
โอ้ยเตี้ยแปลงเพศ
ธรรมดามันสิเตี้ยหม้อต้ออันนี้มันเงาเห็นบ่มันใกล้สวมถนนแล้ว
อืม นี่พ่อใหญ่เล่าที่ใบเขาพี่น้องเขาสู่ฟัง
นะ เออ งาน
โอ
นี่ซุมมัน้งามนี่อันนั้นซุมมันบ่งามปานใดนี่
โอ้บางงามแล้วเป็นสีแบบนั้น
คันเพิ่นเอาปุ๋ยมาหว่านมันก็สิขึ้นอยู่มันทั้นหมู่อยู่อันนี้มันบ่ทันหมู่
โอ เขาเจ้าว่าเขามันออกหลายได้ตาอีเตีย
หมอนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดเอาไว้จะเอาแนวมันซื่อ
อืม เอาเนี้ยซื้อ
เอาแนวแล้วก็ไว้จะขายเขาไม่ซื้อให้ไก่เขาเตี้ย
มันมากคือที่ตามันออกหลายดิผู้เขาเจ้าเฮ็ดมากก่อน
งาน เขาเตี้ยมันเป็นเขาปังคนน่ะเอาซื้อไปให้ไก่อะนะ
อืม ดิ
มันวิตามินหลาย
โอ้ได้ควบรู้มาอีกแล้วพี่น้อง
วิตามินมันหลายเพราะว่าหน้าปีเฮาก็หลายคือกัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณพ่อตา ที่ให้คำแนะนำเนาะค่ะ ในความรู้เนาะค่ะเนาะ
เออ หน้าปีเฮามันก็มันก็หลายคือกัน คุณภาพมันก็ดีอยู่แต่ว่าเขาก็บ่นิยมกัน
เออ อืมจ้ะ
มันคือหน้าปัง หน้าปังนี่
เบิ่งอากาศค่ะเบิ่งอากาศ
กิโลละสิบบาทสิบเอ็ดบาทเขาก็ซื้อนะ
บ่ โอ้ปานนั้นเลยบ่ตา
งานเขาปังก็ซื้อไปให้ไก่โอ้ยหาลางคนปีนึง้
เอาหน้าปัง โอ ติ
เบิดตั้งว่าจะกรอบเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่ขายอืม